สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆกลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนอยู่ในรายวิชาเดิมเลย คือวิชาอะไรคะเด็กๆ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย วิชาอะไรคะ วิชาคณิตศาสตร์กันนั่นเองนะคะเด็กๆ แต่สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องการนับจำนวน สิบหกถึงยี่สิบ และเขียนเป็นตัวหนังสือกันนะคะ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการนับจำนวน สิบเอ็ดถึงสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เราจะมานับต่อจากครั้งที่แล้วเลยจำนวน สิบหกถึงยี่สิบ กันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูรูปภาพโดนัทกันนะคะ โดนัทมีทั้งหมดกี่รูปภาพ เด็กๆมานับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก รูปภาพโดนัทมีทั้งหมด สิบหก รูปภาพนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูตัวเลข สิบหก ฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะ นี่คือหน้าตาของเลข สิบหก ฮินดูอาราบิกนะคะ มีหนึ่งนำหน้าเลขหกนะคะ แล้วเรามาดูตัวเลขไทยกันบ้างสำหรับเลข สิบหก นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของเลข สิบหก ไทยนะคะ แล้วเรามาอ่านเป็นตัวหนังสือคำว่า สิบหก พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ สอ อี บอ สิบ หอ โอ กอ หก สิบ หก นะคะเด็กๆ แล้วเราไปดูรูปภาพพร้อมตัวเลขตัวต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ รูปภาพอะไรเอ่ย รูปอมใช่ไหมคะ เด็กๆพร้อมที่จะมานับพร้อมๆคุณครูหรือยัง พร้อมแล้วเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด รูปภาพนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูตัวเลข สิบเจ็ด ฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะเด็กๆ นี่คือหน้าตาของเลข สิบเจ็ด ฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วเรามาดูหน้าตาของเลข สิบเจ็ด ไทยกันบ้างนะคะ นี่คือหน้าตาของเลข สิบเจ็ด ไทยนั่นเองนะคะ มีหนึ่งนำหน้าเจ็ดนะคะ แล้วเรามาอ่านคำว่า สิบเจ็ด พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ส อี บ สิบ จ เอ ด เจ็ด สิบ เจ็ด นั่นเองนะคะเด็กๆ เราไปดูรูปภาพพร้อมตัวเลขตัวต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพน่องไก่ไหมคะ เห็นใช่ไหมเอ่ย ถ้าเห็นแล้วเราเริ่มนับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด รูปภาพน่องไก่มีทั้งหมด สิบแปด รูปภาพนะคะ แล้วเรามาดูตัวเลขฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะ สำหรับเลข สิบแปด พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของเลข สิบแปด ฮินดูอาราบิกนะคะ หนึ่งนำหน้า แปด นะคะ แล้วเรามาดูส่วนตัวเลขไทยกันบ้างค่ะ นี่คือหน้าตาของเลข สิบแปด ไทยนะคะ แล้วเรามาอ่านคำว่า สิบแปด พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ส อี บ สิบ ป เอ ด แปด สิบ แปด นะคะเด็กๆ เราไปดูรูปภาพพร้อมตัวเลขตัวต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปคุกกี้ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆมานับพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า รูปคุกกี้มีทั้งหมด สิบเก้า รูปภาพนะคะ แล้วเรามาดูตัวเลขฮินดูอาราบิกสำหรับเลข สิบเก้า กันค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของเลข สิบเก้า ฮินดูอาราบิกนะคะ มีหนึ่งนำหน้าเก้านะคะ แล้วเรามาดูตัวเลขไทยกันบ้างค่ะเด็กๆ นี่คือหน้าตาของเลข สิบเก้า ไทยนะคะ แล้วเรามาอ่านคำว่า สิบเก้า พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ สอ อี บอ สิบ กอ เอา เกา เกาไม่โท เก้า สิบเก้า นะคะเด็กๆ แล้วเราไปดูรูปภาพพร้อมตัวเลขตัวต่อไปกันเลยค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ รูปอะไรคะ รูปซูชิใช่ไหมคะ ซูชิน่าจะเป็นหน้ากุ้งนะคะ น่ารับประทานมากเลย เรามานับจำนวนรูปซูชิพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ รูปซูชิมีทั้งหมด ยี่สิบ รูปภาพนะคะ แล้วเรามาดูตัวเลข ยี่สิบ สำหรับเลขฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะเด็กๆ นี่คือหน้าตาของเลข ยี่สิบ ฮินดูอาราบิกนะคะ ซึ่งจะมี สอง นำหน้าศูนย์นั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วเรามาดูตัวเลขไทยกันบ้าง นี่คือหน้าตาของเลข ยี่สิบ ไทยนะคะ แล้วเรามาอ่านคำว่า ยี่สิบ พร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ยอ อี ยี ยีไม่เอก ยี่ สอ อี บอ สิบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆพอจะอ่านได้ไหมคะ อ่านได้นับได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่มที่ห้าเหมือนเดิมเลยนะคะ หน้าปกจะเป็นรูปร่างสีแดงนะคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำหน้าที่เท่าไหร่เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกหัดของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่หกนั่นเองนะคะเด็กๆ นับ สิบหกถึงยี่สิบ และศูนย์ นับจำนวนไม้บล็อกและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ที่ผ่านมาคุณครูการพาเด็กๆ นับจำนวนรูปภาพ ดูตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และอ่านเป็นตัวหนังสือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เราจะมาเขียนทับรอยปะนะคะ เขียนให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเด็กๆต้องมานับในกล่องไม้บล็อกกันก่อนนะคะ นับได้เท่าไหร่แล้วเด็กๆมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือนะคะ ในส่วนของข้างล่าง เขียนวงกลมล้อมรอบภาพกล่องสีเทียนที่แสดงจำนวนศูนย์และเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ เอ๊ะวันนี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะ เรียนรู้เรื่องการนับจำนวน สิบหกถึงยี่สิบ และเขียนเป็นตัวหนังสือนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วเจอครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ